ครับ สวัสดีครับ หากผู้ใดสนใจอยากเข้ามาศึกษาเรียนรู้ อยากเข้ามาศึกษาดูงานกับฟาร์มเรา เพื่อเป็นแนวทางในการไปประกอบอาชีพ ก็สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามได้เด้อครับ ทางฟาร์มเราจะเปิดให้เข้าศึกษาดูงาน ตั้งแต่วันที่ 5 มกราคมเป็นต้นไปครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถทักแชทเข้ามาสอบถาม เข้ามาแจ้งวันและเวลาที่จะเข้ามาได้ครับ ในการเข้ามาศึกษาดูงานต้องแจ้งเข้ามาล่วงหน้า ต้องนัดเข้ามาล่วงหน้าก่อนอย่างน้อย2วันครับ โดยทางฟาร์มเราจะคิดค่าบริการในการเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มอยู่ท่านละ100บาทครับ แต่ถ้าเข้ามาเป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นคณะ ตั้งแต่10คนขึ้นไปทางฟาร์มเราก็มีส่วนลดให้ครับ ทางฟาร์มเราก็จะเลี้ยงมดแดง จิ้งหรีด สะดิ้ง ตั๊กแตน แล้วก็หอยหอมครับ เพราะว่าบางคนก็สอบถามเข้ามาหลายครับ ว่ามันสามารถเลี้ยงได้อีหลีบ่ สามารถสร้างเป็นอาชีพได้บ่ หรือแค่ขายฝัน ผู้ใดสนใจก็สามารถเข้ามาชม เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเรียนรู้กับทางฟาร์มเราได้ครับ ทางฟาร์มเราก็ยินดีแชร์ประสบการณ์ครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้นำเอาความรู้เอาแนวทางไปสามารถไปประกอบเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักได้เลยครับ ในการเลี้ยงมดแดงแบบคอนโดนี้บ่ยากครับ ขอแค่เข้าใจวิถีชีวิตของเขาก็สามารถเลี้ยงได้ละครับ ถ้าผู้ใดบ่สะดวกเข้ามา ถ้าสนใจอยากเลี้ยงก็สามารถเข้ามาเรียนในกลุ่มกับทางฟาร์มเราได้ครับ ในการเลี้ยงมดแดงแบบคอนโดทางฟาร์มเรามีเปิดสอนในกลุ่มปิดครับ โดยค่าสมัครเข้ากลุ่มเพียงแค่ท่านละ499บาทเท่านั้นครับ แต่ถ้าผู้ใดอยากเห็นของจริง อยากเข้ามาศึกษาเรียนรู้ภายในฟาร์มก็สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามได้ครับ นอกจากมดแดงทางฟาร์มเราก็จะมีหอยหอมครับ สำหรับหอยหอมนี่ก็ยังเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ครับที่ทางฟาร์มเราให้ความสนใจและกำลังศึกษาเรียนรู้คือกันครับ หอยหอมนี่ราคาค่อนข้างดีครับ ถ้านอกฤดูกาลนี่ราคาจะอยู่ที่300ถึง600บาทต่อกิโลครับ ก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งครับ นอกจากหอยแล้วทางฟาร์มเราก็จะมีจิ้งหรีดมีสะดิ้งครับ การเลี้ยงจิ้งหรีดเลี้ยงสะดิ้งก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งครับ เพราะว่าการทำงานจะทำงานในร่มครับ ผู้ใดมีงานประจำก็สามารถเลี้ยงได้ครับ ในการเลี้ยงจิ้งหรีดในครั้งแรกอาจจะลงทุนสูงแหน่ครับ เพราะว่าเราต้องมีบ่อเลี้ยงต้องมีโรงเรือนครับ แต่หลังจากนั้นก็จะมีแค่ค่าอาหารเท่านั้นครับ กับค่าแผงไข่ที่ชำรุดเสียหายครับ จิ้งหรีดก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งครับ ที่ตลาดมีความต้องการสูงครับ ยิ่งเป็นช่วงหน้าหนาวนี้แมลงยิ่งขาดครับ ราคาก็ค่อนข้างดีครับ ส่วนตัวนี้เป็นโรงเรือนเลี้ยงสะดิ้งของฟาร์มเราครับ ในการเลี้ยงจิ้งหรีดสะดิ้งเราจะแยกคนละโรงเรือนครับ จิ้งหรีดโรงเรือนหนึ่ง สะดิ้งโรงเรือนหนึ่งครับ นอกจากสะดิ้งจิ้งหรีดแล้ว ทางฟาร์มเราก็ยังเลี้ยงตั๊กแตนครับ และหัวใจของการเลี้ยงตั๊กแตนก็คือหญ้าครับ ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้หญ้าไปปลูกก็สามารถสั่งจองเข้ามาล่วงหน้าได้ครับ พันธุ์หญ้าในการปลูกทางฟาร์มเราจะมีพันธุ์หญ้าอยู่หลายสายพันธุ์ครับ บ่ว่าจะเป็นฮาลาฟัต ต้นดก ใบใหญ่ ต้นใหญ่ ใบหลายครับ นอกจากฮาลาฟัตแล้วก็จะมีเนเปียท้ายเขื่อน เนเปียจักรพรรดิครับ แล้วก็หญ้าเนเปียแคระครับ ผู้ใดอยากได้ท่อนพันธุ์ก็สามารถสั่งจองเข้ามาได้คือกันครับ ในการเลี้ยงตั๊กแตนทางฟาร์มเราจะเลี้ยงอยู่เป็นสองโซนครับ โซนที่เห็นนี่จะเป็นโซนก3ครับ โซนนี้จะมีคอกตั๊กแตนอยู่ประมาณเจ็ดคอกครับ น้อยใหญ่ปะปนกันไปครับ ในฟาร์มเราก็มีแนวให้เบิ่งค่อนข้างหลากหลายครับ นอกจากมดแดง หอยหอม จิ้งหรีด สะดิ้ง ตั๊กแตน ถ้าผู้ใดมักไปทางเพาะปลูกก็จะมีบักม่วงเบาครับ และก็อ้อยสุพรรณบุรี 50 ครับ เผื่อผู้ใดอยากเอาไปปลูกไปคั้นน้ำขายครับ ตัวที่เห็นนี่ก็เป็นบักม่วงเบาครับ มาเบิ่งความดกของเพิ่นครับ ว่าต้นน้อยๆก็เป็นหน่วยดกส่ำใดครับ บักม่วงเบาใต้ตลาดก็ให้ความต้องการค่อนข้างสูงครับ เพราะว่าเอาไปแปรรูปได้หลายอย่างครับ ผู้ใดสนใจตัวใดก็จั่งค่อยเข้ามาเบิ่งเอาครับ ส่วนโซนนี้จะเป็นคอกตั๊กแตนของฟาร์มเฮาอีกโซนหนึ่งครับ คอกเลี้ยงตั๊กแตนของเฮาโซนนี้จะมีอยู่ประมาณ 10 คอกครับ น้อยใหญ่ปะปนกันไปครับ ครับ นี่ล่ะครับ พูลศรีฟาร์ม เข้ามาหม่องเดียวมีอิหยังให้เบิ่งหลายๆอย่างครับ นอกจากมีฟาร์มให้ชมแล้ว ก็ยังมีหม่องให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ อยู่กับธรรมชาติ สามารถห่อข้าวมากินข้าวป่าได้ครับ มากินข้าวป่าอยู่อุโมงค์ไม้ไผ่ครับ และยังมีคลองน้ำสระน้ำให้สามารถลงเล่นได้ครับ เพราะว่าด้านหลังของฟาร์มเฮาจะเฮ็ดเป็นโคกหนองนาครับ สามารถมาปูสาดแขวนเปลนอนเล่นพักผ่อนหย่อนใจได้ครับ นี่ล่ะครับ พูลศรีฟาร์ม ถ้าผู้ใดสนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชม เข้ามาศึกษาดูงาน ก็สามารถทักแชทเข้ามาจองได้ครับ ในการเข้ามาต้องนัดล่วงหน้าก่อน 2 มื้อครับ เป็นอย่างน้อย โดยจะมีค่าบริการในการเข้าเยี่ยมชมฟาร์มท่านละ 100 บาทครับ แต่ถ้าเข้ามาเป็นหมู่เป็นคณะ ตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป ทางฟาร์มเฮาก็มีส่วนลดให้ครับ จั่งคุยกันในรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ